สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพอกันกับช่องมาดามคีโพมาดามคนสวยรวยคีโพอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้าวันหยุดสุดสัปดาห์ของเฮานะจ้ามื้อนี้มาดามคีโพสิไปหาบักขามอยากกินบักขามอยากกินบักขามกวนแม่จ้าพี่น้องอยู่หน้าเฮาก็มีบักขามอยู่นะจ้ามีบักขามอยู่สองสามต้นนี่ล่ะเดี๋ยวมาดามคีโพสิพาไปเก็บบักขามนะจ๊ะบักขามก็เป็นบักขามหวานต้นหนึ่งแล้วก็บักขามก็สิมีบักขามหวานต้นหนึ่งเนาะจ้าแล้วก็บักขามส้มอีกต้นหนึ่งดกดกแป๊บหนึ่งอยู่ไสล่ะนี่ฟึบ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 ก็จะเป็นมะขามของเฮานะจ๊ะไปหาไม้ตอยกันกัดจังหมาเห่าเอาจังใดล่ะพ่อพ่อเอาพี่พ่อขอเสียไปหาอันนั้นอีหยังก็ฮึไปหาอันไปหาบันไดไปหาบันไดมาต่อยกันเด้อจ้าพี่น้อง
เอาไปไปสั้นเนี่ย
ตันเลยพอหลังจากที่มาดามคีโพมาต่อยเอาแล้วก็ต่อยบ่ได้นะจ๊ะบ่หม่มตางวนมาต่อยให้คือเก่าพูดน่ะโอ้ยบักหลาย
เขาก็มาเก็บบ้านให้เขาเอ้ย
จับดีๆเด้อพ่อ นี่เขาต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญการ ในการขึ้นต้นมะขามให้
มื้อเช้าบ่ มื้อแลงคือมื้อเช้า เออเออ
เมื่อย ได้เรียบร้อยแล้วจ้า กว่าสิได้เนาะพี่น้อง กว่าสิได้มาแต่ละหน่วย เฮ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยจ้า พอได้บักขามมาเรียบร้อยแล้วนะจ้า เฮาก็สิเอาบักขามไปปอกเปลือกออก ปอกเปลือกแล้วแล้วแล้วก็เอาในออก เอาในออกแล้วแล้วเฮาก็จะไปเฮ็ดการแปรรูปบักขามนะคะ ซึ่งเมนูมื้อนี้มาดามคีโพว่ามาดามคีโพสิเฮ็ดบักขามกวนนะจ๊ะ เอาไว้ถ้า เอ่อ ให้เฮาเก็บไว้ถ้ากินโดนๆเนาะจ้ะ ป่ะเฮาไปปอกบักขามรอเลยจ้ะ เรียงกันไว้ หลังจากได้บักขามมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวมาดามคีโพก็จะทำการปอกเปลือกออกเนาะจ้า ปอกเปลือกแล้วแล้วแล้วเฮาก็จะเอาไปกวนเนาะจ้าเนาะ อันนี้เฮาก็ปอกเปลือกออกเนาะจ้า เพื่อที่จะเอานวลมันอยู่ข้างใน บักขามอยู่หน้าก็มีสองต้นเนาะจ้า ดกดก อันนี้ก็จะเป็นการแปรรูปบักขาม เอาไว้ถ้ากินโดนๆเนาะจ้าหลังจากที่เฮาปอกบักขามเรียบร้อยแล้วนะจ้า ปอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เฮาเอาในออกเนาะจ้า แบบนี้ พอหลังจากเอาในออกเรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ค่อยเอาไปกวนเนาะจ้ะ เรียบร้อย หลังจากที่เราปอกเปลือกบักขามเรียบร้อยแล้วนะจ้า มาดามคีโพ้ก็ตั้งไฟ ตั้งไฟไว้เนาะจ้า แล้วก็เราก็สิใส่น้ำตาลพอสมควรเนาะจ้า เพราะว่าบักขามของเรา บักขามของเราที่เราใส่นี่มันเป็นบักขามส้มเนาะจ้า จ้า หลังจากที่เราต้มน้ำละลายน้ำตาลเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เราก็สิมาเอาบักขามลงเนาะจ้า บักขามที่เราแกะ แกะเปลือกแล้วก็แกะในออกเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาลงนะจ๊ะ เราก็ใส่น้ำตาลหลายเติบอยู่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าบักขามที่เราใส่นี่มันเป็นบักขามส้ม น้ำตาลที่ใส่ก็ตามใจชอบ ผู้ใดมักหวานก็ใส่หวาน ผู้ใดแบบมักแบบรสชาติแบบ เอ่อ หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆก็เออก็ใส่นิดนึง หลังจากที่เราเอาบักขามลงไปแล้วเนาะจ้า เราก็กวนไปเรื่อยๆเนาะจ้า กวนไปจนบักขามมันเหนียวเนาะจ้า ถึงจะเป็นการใส่ได้เนาะจ้า เดี๋ยวมาดามคีโพ้สิลองซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้าว่ารสชาตินี่ได้ละไป ความหวานความเปรี้ยวนี่พอดีกันละไป อืม โอเคแล้วจ้า แล้วเราก็สิใส่แบบว่าเกลือนิดหน่อย ใส่เกลือนิดนึง พอให้แบบว่ามันบ่ตัด ให้ ให้มันไปตัดหวานจักหน่อย ให้มันมีออกรสชาติบ่หวานโพดเนาะจ้ะ ใส่อีกก่อน มาดามคีโพ้บ่ใส่เกลือหลายเนาะจ้ะ ใส่ไปนิดหน่อย เราก็คนไปเรื่อยๆ เราก็กวนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป็น เอ่อ บักขามจะเป็นเนื้อเดียวกันเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า บัดทีนี้กวนบักขามของเราเนาะจ้า มันก็สิบ่เป็น เอ่อ เนื้อเดียวกันปานใดเนาะจ้า เพราะว่าบักขามมันแบบว่าสุกคักโพด มันก็เลยแห้งไปนำกันเบิดเนาะจ้า มันก็เลยอาจสิมีแบบว่ามีเนื้อปนๆไปนำนี่ แต่ว่ารสชาตินี่แซ่บคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า จ้า สำหรับมื้อนี้มาดามคีโพ้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามคีโพ้นำแน่เด้อจ้า มาดามคีโพ้ มาดามคนสวยรวยคีโพ้คือเก่าเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย